สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้มีเกียรติทุกท่านวันนี้ช่างเล็กได้มีโอกาสเดินทางออกจากต่างจังหวัด วันนี้อยู่บนทางด่วนมอเตอร์เวย์นะครับ รถติดมากๆเลยครับ นี่ข้างบนบนทางด่วนครับ รถติดมากๆเลย เพื่อเราจะไปลงตรง นี่ครับลงมาแล้วตรงบนลงจากทางด่วนที่ เส้นนี้เส้นสระบุรีนะครับจะไปสระบุรี รถติดมากเลย เข้าถนนมุ่งตรงสู่ถนนมิตรภาพนี่แหละครับ ไม่ว่าจะนานกี่ปีกี่ปีถนนมิตรภาพของเราก็ยังเหมือนเดิมครับท่านผู้ชมรถเยอะหนาแน่น แต่ก็เป็นมนต์เสน่ห์ในการเดินทางอีกอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดถนนมิตรภาพว่างมันก็คงจะเป็นเรื่องแปลกๆนะครับมันต้องรถเยอะๆถึงจะ อรรถรสในการขับขี่และการเดินทาง รถเยอะมากครับท่านผู้ชม ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุก การติดตามนะครับ รถหนาแน่นครับวิ่งเร็วไม่ได้ครับไปช้าๆอย่างปลอดภัยครับ ถ้าออกซ้ายก็จะไปสระบุรี ออกขวาตรงไปก็เป็นสระบุรีกรุงเทพครับ รถเยอะมากครับท่านผู้ชมนี่ก็ไปเรื่อยๆครับไป ได้ทีละสี่สิบห้าสิบ รถวิ่งเร็วไม่ได้รถเยอะมากๆครับวันนี้ บรรยากาศสองข้างทางมีป่าและภูเขาสวยงามครับ มิตรภาพวันนี้ก็ยังเหมือนเดิมครับท่านผู้ชมรถเยอะมากๆเลยนะครับ แต่ก็สนุกดีครับเป็นการเดินทางที่ยาวไกลแต่ก็สนุกดีครับถึงจะเมื่อยล้าเมื่อยแขนเมื่อยขาสักหน่อย แต่ก็ ดีครับรู้สึกดีที่ได้กลับบ้าน นานๆทีได้กลับบ้าน ก็มีความสุขครับ นี่คือครับนี่คือลำตะคองครับสวยงามมากถนนช่วงนี้งามจริงๆ มีสะพานบนหัวและมีกังหันลมบนภูเขาไปครับสวยงามมากๆครับ ใครเดินผ่านไปผ่านมา จะต้อง ยกโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายรูปถ่ายวิดีโอครับเพื่อเป็น ถ่ายไว้ดู สวยงามครับ วิวสวยบรรยากาศดี มีช่วงนี้แหละครับที่ถนนสวยมาก สำหรับเวลากลับบ้านนี้ขาดไม่ได้เลยครับต้องรีบถ่ายดูครับ มิฉะนั้นท่านจะพลาดโอกาสอันสวยๆงามๆและบรรยากาศดีแบบนี้ครับ ก็ขอบคุณ ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมและให้กำลังใจตลอดมา รับรองว่าเราจะไม่ทิ้งกันครับเราจะไม่ลืมกันครับ ตอนนี้ก็อยู่ช่วงลำตะคองอยู่นะครับรถเยอะมาก นานๆทีได้กลับบ้านก็รู้สึกตื่นเต้นและดีใจมากๆเลยนะครับท่านผู้ชม
บ้านอะไรเอ้ยบรรยากาศดีกว่า
ถึงรถจะเยอะไปหน่อยแต่เราก็
ย้ายหนังสามล้อเลย
ไม่รีบครับไปเรื่อยๆ เพราะยังไงแล้วคือการเดินทางไกลอยู่แล้วครับถ้าเรารีบร้อนมันก็จะไม่ดีแล้ว
โอ้ปลาตัวยังโก้
จะเกิดอุบัติเหตุได้ครับใจเย็นๆแล้วก็ไม่ต้องรีบนะครับ
สอง สู สองสูที่ไงเราเครื่องอะไรดีสองสูที่ครับต๊อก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 
นู่นครับท่านผู้ชมดูมองไปไกลๆครับ รถติดยาวเหยียดเลย แต่ก็ไปเรื่อยๆได้ไม่เป็นไรครับ
อะไร ยังเขาดิ
ติดเป็นช่วงๆนะครับ แต่จะโล่งน้อยมากแต่จะติดมากเยอะจะติดเยอะกว่า รถเยอะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมและให้กำลังใจตลอดมา ข้างหลังครับดูที่ข้างหลังก็ยังติดยาวเหยียดเลยครับท่านผู้ชม ข้างหน้าเราก็ ยังติดเหมือนกันข้างหลังก็ยาวต่อคิวยาวเลยนะครับ
ลงเฟซก็ตัวไหน ลงเฟซก็ตัวไหน
ก็ขยับไปเรื่อยๆครับไม่ถึงกับว่าติดทีเดียว ถนนช่วงนี้สวยงามมากครับท่านผู้ชมเขากำลังขยายไหลทางนะครับ
ขอ
ตรงนี้น่าจะเป็นแถวๆ
การรับชมขอบคุณ
ปะทายนะครับท่านผู้ชม
ขอบคุณและกำลังใจนะครับ
พิมายปะทายนะครับจังหวัดโคราช
เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
กำลังขยายไหลทาง